อา สัมปติฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ โอมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม วิเตภาหุหติ พุนามา อุนะโมพุทธายะ วิราทายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราทาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาบาหาหาลือสัมปติฉา
วิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติจามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยะขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอามินามาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมหาอุณโมพุทธายวิราทโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติจามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยะขาปารายันติพรหมาจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมวิเทวาหุหติพุทธมหาอุณโมพุทธายวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติจามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยะขาปารายันติพรหมาจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมวิเทวาหุหติพุทธมหาอุณโมพุทธายวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะ สวาหุสัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุอติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัตโย วิรัโกนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาหุสัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา ลือลือ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสติภ วันตุเต